Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเอกนะฮะโอเควันนี้นะครับผมเรามาทำการไต่แรงกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าไต่แรงอันนี้ไม่ใช่ไต่แรงธรรมดานะครับผมก็จะมาใช้ในรถเริ่มต้นในการไต่แรงนะครับผมถามว่าเพราะอะไรเหรอครับผมเพราะว่าผมเก่งนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมในหมวดจัดอันดับเนาะเดี๋ยวมาจัดอันดับความเร็วเดี่ยวก่อนนะครับผม โอเคไปได้เลย โอเคฮะก็คือ เราเป็นรถเริ่มต้นเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะชนะหรือเปล่ามาไป โอเคมาครับผม มา ไปทางลัด ต่อให้ไปทางลัดด้วยครับผมเดี๋ยวผมไปทางธรรมดาครับผมวันนี้ผมจะไม่ไปทางลัดทางไหนเลยนะครับ ต่อให้ครับต่อให้เดี๋ยวเขาจะร้องไห้เอา <laughs> โอเคครับผมมา ผมชอบตรงนี้นะครับผมเวลาเขาออกมาเนี่ยจะมีเรือ มันทำออกมาน่ารักอะครับผม โอเค มาครับ มาดิฮะมาดิฮะ เฮ้ยผมรถเริ่มต้นนะพวกคุณยังตามท้ายอยู่เหรอโอ้โห โอเคครับผมอย่างที่บอกครับผมต่อให้นะฮะให้เขาไปทางลัดเลยเดี๋ยวผมไปทางธรรมดาดีกว่านะครับผมมา ไป โอเคครับผมเนี่ยด่านเนี้ยผมจะติดอย่างเดียวนะครับผมก็คือผมชอบชนตรงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร ชนไอ้รถเอ้ย น่ะเห็นไหมพูดยังไม่ทันขัด <laughs> โอเคพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะชนแล้วโอเคครับผมยังไม่ค่อยชินนะครับเวลาแบบว่ามันมีอะไรเคลื่อนไหวเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยมันหลบไม่ทัน โอเคมาครับผม มาครับรอบสุดท้ายนะครับผมโอเคไม่ไปทางลัดครับไปทางปกติโอเคมาฮะ ขนาดมาทางปกติยังนำขาดครับผม ใช้รถเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าถ้าใช้รถอื่นเนี่ยผมว่าโอ้โหน็อกรอบอะฮะ โอเคมาฮะโอเค น่ารักครับผมแมปตอนที่เปลี่ยนเป็นเรือฮะน่ารักชอบ โอเคไนโตรไปเลยฮะ ผมต่อให้ไปทางลัดเลยมา โอเคเดี๋ยวน้องๆจะตามไม่ทันเดี๋ยวร้องไห้ไปฟ้องแม่เอานะฮะ <laughs> โอเคครับ มาตรงนี้เราต้องไม่ชนต้องไม่ชน ตั้งสติครับตั้งสติ สติมาปัญญาเกิดนะฮะ ต้องเกิดด้วยแหละฮะ <laughs> โอเคมาครับผมไป ชนะครับผม คือแค่ชื่อเนี้ยออนเข้ามาก็รู้แล้วว่าใครชนะนะครับผม ไม่ต้องพูดเยอะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นนะครับผมเป็นโหมดไอเทมนะครับผมแล้วก็ลงแรงค์แบบเดียวนะครับผมแบบนี้สักประมาณ3รอบแล้วกัน มาดูผลกันว่าใช้รถธรรมดาเนี่ยแล้วสามารถไต่แรงค์ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมมา โอเค เห็นไหมครับ เขาไม่มีรถเริ่มต้นมาเลยนะครับผม มีเราคนเดียวนะครับ ไป แต่เราคนเดียวก็ ยัง ชนะได้อยู่แล้วครับผม ดูก็รู้ฮะ มาดิครับ โอเค เขามีรถโบราณคันหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างเร็วเลยครับ โอ้โห มาดิครับ มาดิฮะ ผมว่ารถมันไม่เกี่ยวครับผม สำหรับผมนะ สำหรับผมเนี่ยคือมันเกี่ยวกับคนเล่นมากกว่านะฮะ ต่อให้แบบว่าไม่มีรถแต่ว่าใช้วิ่งเอาผมก็ชนะได้นะครับผม <chuckles> โอเค มาฮะ มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย อื้อหือ มาดิครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปให้เองนะครับ โอ้โห ตรงนี้ทำได้ครับผม ตรงนี้ต้องใช้ double drift นะครับผมถึงจะเข้ามาทันนะฮะ โอเค แซงมาได้แล้วครับ จัดไป โอเค มาครับ ถ้าวันนี้นะครับผมเสียงผมอาจจะแปลกๆไปต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะ พอดีเจ็บคอนิดหน่อยครับผม โอ๊ย อื้อหือ โอเค ได้ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ไป เอ้ย <chuckles> โอเค ครับผม <chuckles> เวลามันดิฟอะครับผม ก็คือมันดิฟไม่ดีเท่ารถคันอื่นฮะ แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างครับผม มันยังไงก็ชนะอยู่ดีครับผม <chuckles> มาครับ มาดิฮะ แซงพี่อะยังเร็วไปอีก10ทศวรรษนะฮะ อื้อหือ น่ะ แม่งแซงให้ดูเลย <chuckles> โอเค มาครับ ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับผมสามารถนะครับผมคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมว่าจะให้ผมนะครับผมทำเป็นคอนเทนต์แบบไหนนะฮะ สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แปะโน้ตไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ มาดิครับ ตรงนี้ครับผมก็คือมันต้องเลี้ยวเผื่อ อันนี้คือเริ่มถนัดแล้วนะครับ โอเค มาดิครับ มาดิครับ อื้อหือ รถเขาแรงจริงฮะ แต่ไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือผมเก่งฮะ <chuckles> มาดิ โถ คิดจะแซงพี่เหรอน้อง ไปฝึกมาใหม่นะ มาดิครับ double drift เอ้ย กด nitro ครับ ติด <laughs> โอเค มาครับ ชนไปดิ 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 เอ้ย เอ้ย อ้าว อ้าว เอ้ย มาซ้อนผมได้ไงคุณ <laughs> โอเค มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย โอเค จริงๆ ตรงนี้ใช้ double drift ได้เลยนะครับผม พอดีลืมฮะ <laughs> คนเก่งอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องใช้อะไรมากมายครับ มาครับผม โอ้ เราพยายามเก็บ nitro เอาไว้ให้มากที่สุดนะครับผม เพื่อมาใช้ตอนท้าย เพราะว่ารถเขาค่อนข้างแรงกว่าเรานิดนึงฮะ โอเค น่าจะชนะไปได้ด้วยดี โอ้โห ตามมาติดเลย ตีหนึ่งไปดีครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผม เจ็บคอ <laughs> เจ็บจริงฮะ โอเค เดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผม เขาทำตัวละครออกมาค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะ รับ 5 แต้มไปเลยแบบนี้ โอเคครับ ไป ไป โอเคครับ ไม่ไปทางลัดนะฮะ โอเค ไปทางปกติดีกว่า ต่อให้ เดี๋ยวน้องเขาจะร้องไห้เอาครับผม มาดิครับ สเต็ปน้องยังห่างชั้นกับพี่อีกหลายขุมฮะ มาดิครับ โอ้โห รถซ้อนกันอีกแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่รถครับเรือ <laughs> โอเคฮะ มาดิครับ ไปเลยครับผม ต่อให้ไปทางลัดเลย อ้าว น้องเขาไม่ไปครับ ไม่เป็นไรฮะ มาดิครับ โอเค ต่อให้ทางลัดก็แซงผมไม่ได้หรอกครับผม บอกเบย บอกเบย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตั้งสติต้องไม่ชนนะ โอเค ไม่รู้อะไรเหมือนกันครับผม มาตรงนี้ทีไรมันรู้สึกไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแรงดึงดูดที่แบบ มันน่าชนซะเหลือเกิน <laughs> โอเค มาดิครับ ปล่อยให้เข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วกัน รอบเดียว เดี๋ยวรอบหน้าพี่ขอ มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย โธ่ แรงได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห เป็นพี่ขายรถทิ้งแล้ว อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเกมนี้นะครับผม มันมีสามารถแบบวิ่งแข่งได้นะครับ ก็คือบอกผมด้วยนะครับ ผมจะใช้แบบว่าการวิ่งแข่งแทนรถนะครับ ผมว่ามันเก่งเกินนะครับผม เวลาใช้รถนะฮะ <laughs> โอเค ไป ไนโต นำค่อนข้างห่างครับผมเริ่มไม่ห่างแล้วครับผมน้องเขามาไวมาก มาดิครับ แต่ฝีมือมันคนละขั้นนะครับผม ต่อให้มาใกล้แค่ไหนครับผมก็ยังไงก็ตามไม่ทันนะ นี่ไงครับโชว์สเต็ปไปเลย ขึ้นฟุตบาทไปเลยครับผมไป ก็ที่1ไปสิครับ ไม่อยากพูดอะไรเยอะครับผมคือแบบ เล่นกี่ทีก็ที่1อะฮะ อยากแพ้จังเลย โอเคเราสะสมความเร็วที่189กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะดิฟไป41ครั้งในตัว14ครั้งนะครับผมแล้วก็คะแนนรวมเนี่ยคือ60เลยนะฮะ โอเครับไป6คะแนนเลยนะครับผมเนื่องจากชนะที่1ต่อเนื่องครับผมมันก็เลยแบบอย่างเงี้ยฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาเล่นในโหมดนะครับผมเก็บอาวุธบ้างดีกว่าใช้ไอเทมนะฮะ โอเคถ้าสมมติว่าเราใช้รถคันนี้เนาะในการใช้ เล่นโหมดไอเทมแบบเนี้ยผมแนะนำนะอย่าพยายามรั้งท้ายนะครับผมคือเอาพยายามอยู่กลางๆดีกว่า นะครับผมเราจะได้ตามทันโอเคเบรกใส่ด้วยไงฮะ มาดิครับ มาดิครับชนแม่งเลย นี่ฮะ มีคำหยาบอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้ย อ้าว น้องๆทำกับพี่แบบนี้อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ที่โลฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมตีตื้นไปเป็นที่1ให้ดูครับ มาดิครับ ไม่สนใจครับผมจะเป็นพงจะเป็นเพื่อนแหละ ดูดให้หมด <laughs> โอเค เฮ้ย เฉียวไปนิดเดียว เห็นไหมครับ นี่คืออะไรครับผม นี่คือ the best ฮะ เล่นกี่ทีก็ชนะครับผม <laughs> มาครับผม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เฮ้ยเฮ้ยมาดิครับพี่มิโลครับผม มาเลยครับ โอ้โหเก็บโลไม่ทันนะเอาไปกินดิ นี่ฮะ โดนคืนครับผมโอ้ปล่อยบอลน้ำไวไปครับ ลืมตัวครับลืมตัว โอเคผมชอบอันนี้มากเลยนะครับผมมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเราเลี้ยวสับสนอย่างซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ปึ๊บเอ้า เราก็นึกว่ามันจะไปทางขวาเราก็เบี่ยงเข้ามาทางซ้ายแต่โธ่นี่ครับผม จะแซงพี่ยังเร็วอีก10ปีครับ โอเคให้เพื่อนเรานำไปครับผม ในการโหมดใช้ไอเทมแบบทีมนะครับผมจะเป็นการสะสมคะแนนนะครับผมก็คือคะแนนที่1ที่2ที่3เนี่ยมันก็เก็บคะแนนมาเรื่อยๆมาสะสมเป็นคะแนนรวมของทีมนะครับแล้วก็สามารถพาทีมชนะได้ด้วยนะครับผมถ้าเราอยู่ในอันดับต้นๆเนาะโอเคไป อ้าวยิงอะไรอะเพื่อน เพื่อนโหไม่น่ารักเลยอะ ไป โอเคปีกนางฟ้านะครับผมสามารถนะครับผมมาช่วยเพื่อนได้สมมุติว่าเพื่อนกำลังจะถูกยิงแล้วแล้วกดปีกนางฟ้าปุ๊บนะเพื่อนทั้งทีมเลยนะครับผมจะไม่โดนอะไรเลยนะครับผม โอเคเราได้ที่2นะฮะไม่ต้องสืบเลยดิฟเข้าด้วยครับผม เราใช้ไอเทมไป3นะครับผมแล้วก็หยุด5ครั้งแล้วก็ป้องกัน1ครั้งนะครับผมมาดูกันว่าใครจะได้ MVP นะฮะ MVP ได้แก่ รอสักครู่นะ <laughs> โอเค MVP นะครับผมจะเป็นผมนี่เองนะฮะ คือแบบต่อให้คุณ อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าคุณแบบมีความช่วยเพื่อนใช้ไอเทมตัดศัตรูให้เพื่อนนำอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็มีสิทธิ์ได้ MVP ได้นะครับผม โอเคเรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมแล้วนะครับผมก็คือเรามาใช้รถเริ่มต้นกันนะครับผม โอเค ไป เป็นไงฮะ แค่ออกตัวก็รู้แล้วว่ามันได้ที่1ฮะ <laughs> โอเคอุ้ยกล้วย มาดิครับ โอเค เม็ดทรายสีแดงนะครับผมเราไม่ต้องเล็งเลยเรายิงไปได้เลยนะครับผมมันจะไปตกที่ศัตรูด้านหน้านะครับ โอเคไปเฮ้ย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  มาดิครับ มาดิครับสายฟ้าไปกิน สายฟ้าเนี่ยคือจะทำให้ศัตรูนะครับผมก็คือลดความเร็วหรือว่าสโลว์ความเร็วนั่นเองนะฮะ กล้วยไปกิน มาดิครับ เฮ้ยโอ้โห รอบนี้สีฟ้าค่อนข้างเข้มเลยฮะ เขาเล่นเป็นทีมเวิร์คค่อนข้างดีเนาะ โอเค มาดิครับ ทีมนี้เราที่เราได้ทีมรอบนี้ครับผมเราน่าจะแพ้นะ ดูท่าแล้ว ที่6ที่8ที่3โอเค มาดิครับ จะแพ้ไม่เป็นไรครับผมแต่ผมขอ MVP ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยโอ้โหโดนคืนว่ะ เนี่ยผมเกลียดอันนี้มากเลยนะไอ้ที่แบบซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยคือมันเสียจังหวะในการดิฟนะครับ โอเค มาดิครับโอ้ย เกลียดแมงหวี่นี่จัง มาดิครับ โอ้โหมีโล่ครับมีโล่ป้องกันเอาไปอีกรอบหนึ่งไป ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ชอบแมงหวี่ที่สุดเลยครับผมเวลามันไปจับคนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเขาลอยขึ้นมานะฮะ โอเค โอ้โหเราได้ที่4นะครับผม ดูทรงแล้วครับผมน่าจะแพ้เนาะเพราะว่าทีมฟ้าเขามาอยู่บนๆกันหมดเลยครับผม ผมโจมตีเป็น3หยุดไป1นะครับผมเราป้องกันไป1เนาะ โอเคได้2คะแนนครับผมไป Silver 1แล้วนะครับผมมาดู MVP กัน MVP คนนั้นก็ได้แก่ โอเคผมได้ MVP นะครับผมสำหรับทีมสีแดงเนาะ โอเคครับผมไปเริ่มอีกตาหนึ่งกันเลย โอเค ด่านนี้ผม ค่อนข้างแบบ ก้ำกึ่งอะครับผมว่าถนัดหรือไม่ถนัด <laughs> คือแบบบางครั้งก็ถนัดบางครั้งก็ไม่ถนัดนะครับผม โอเคเราเป็นรถเริ่มต้นคนเดียวนะ ไป มาเลยครับอย่าไปหย่องฮะ ถ้าใช้รถเริ่มต้นนะเราก็กดนำไปก่อนเลยก็ได้ครับผมแล้วก็ คอย <coughs> แซงกับเขาอยู่อย่างเงี้ยครับผม โอเคไป ที่ถอยหลังไม่ใช่อะไรครับผมคือเราได้ แมงหวี่นะฮะเราจะได้ปล่อยใส่นะครับผม โอเครถแรงม้าไม่ถึงนะ <laughs> โอเคครับผมมาเลยครับ ไนโตรรอจังหวะครับรอจังหวะครับ ไป มาดิครับมาดิครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห ตะกี้ กดดิฟไม่ติดนะครับผม สงสัยหน้าจอจะพังแล้ว <laughs> มีแววได้ซื้อใหม่แล้วครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับผมคนไหนมีคอมเมนต์อะไรนะครับผมอย่าลืมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมเพื่อมาปรับปรุงในการทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคได้หมอกปล่อยหมอกไปเลย มาสิครับเฮ้ย โอ้โหตกใจครับผมมือลั่นไปกดเกาะไว้ก่อนเลย มาดิครับ หมอกไป ปล่อยไปหมอก โอเครอบสุดท้ายนะครับ โอเคเรานำค่อนข้างห่างเนาะ เราได้ที่1แล้วเพื่อนได้ที่2ที่3ก็คือเพื่อนเราเนี่ยจะเป็นการแบบว่ารับ missile รับอาวุธอะไรแทนเราเนาะเราก็พยายามแบบนำให้มันมากที่สุดละกันนะครับ โอเคฝั่งสีฟ้าโอ้โหได้ที่2ที่3ที่4ที่5ทีมเราได้ที่6ที่7ที่8โอ้โหขอบคุณครับ <laughs> โอเคมาฮะ อย่างที่ผมบอกครับผมพยายามครับผมพยายามเอ้ย พูดไม่ทันคำขาดคำเลยครับผมว่าพยายามอย่าไปชนอะไร มาเลยครับ ยังไงก็ได้ที่1อยู่ดีฮะ คนมันเก่งอะอะไรก็หยุดไม่อยู่อะฮะ โอเคครับผมมาลุ้นกันว่าสีผมจะชนะหรือเปล่านะ ไปครับผม โอเคครับผมสีผมชนะนะฮะถึงจะแบบเพื่อนอยู่ที่โหลอะไรเงี้ยก็พาเพื่อนชนะตลอดอะครับผม โอเคแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มารับชมครับผมสวัสดีครับ